ในวันนี้ผมจะมารีวิวโอกาสสร้างกำไรที่ AUTOMATEX นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในแพลตฟอร์มลงทุนที่มีความมั่นคงสูง และเพื่อนๆไม่ควรพลาดครับ มาฟังรายละเอียดด้วยกันได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2020 ครับ ผมมีแพลตฟอร์มลงทุนสาย HYIP คุณภาพ จะมาฝากเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งในวันนี้นะครับ และตัวนี้ผมก็บอกเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆไม่ควรจะมองข้ามเลยนะครับ นั่นก็คือ AUTOMATEX นะครับ ซึ่งออกมาในธีมแนวของหุ่นยนต์นะครับที่ใช้ในการเทรดสร้างกำไรบนตลาด crypto currency นะครับ ผมต้องบอกนะครับว่าเว็บไซต์เนี่ยเขาออกแบบมาได้อย่างสวยงามสะกดใจมากๆนะครับ และโปรเจกต์นี้นะครับกำลังรันจ่ายผลตอบแทนได้สวยมากนะครับ และอย่างช่วงเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของเขานะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งรันจ่ายผลตอบแทนเนี่ยมาได้เพียง 27 วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะรันจ่ายได้ยาวด้วยนะครับ เนื่องจากแอดมินผู้อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์นี้นะครับเขามีประสบการณ์นะครับในการรันโปรเจกต์อื่นมาก่อนนะครับ แล้วสามารถทำได้ดีในผลงานเก่าของเขานะครับ และที่สำคัญนะครับเขามีทุนในการรันโปรเจกต์ค่อนข้างหนาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ผมคิดว่า AUTOMATEX น่าจะรันต่อไปได้หลาย cycle เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปลงรายละเอียดนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูข้อมูลบน HYIP Monitor สักครู่นะครับสำหรับที่ HYIP Logs นะครับก็จะเห็นว่า AUTOMATEX ตัวนี้นะครับเขาก็ออนไลน์แล้วก็จ่ายผลตอบแทนมาได้นะครับเพียง 27 วันเท่านั้นนะครับถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะว่าแผนการลงทุนของเขาไม่ได้จ่ายสูงแต่อย่างใดนะครับและเขามีstep ในการ develop ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้มี HYIP Monitor มารายงานสถานะอยู่ประมาณ 20 ตัวนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ประมาณ 10 แห่งนะครับมาเขียนรีวิวให้นะครับทุกแห่งก็ลงสถานะชัดเจนนะครับว่าจ่ายเงินตามปกตินะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งนะครับก็คือใน Investor Protect เนี่ย AUTOMATEX ตัวนี้เนี่ยได้รับสถานะขึ้นเป็น Premium HYIP ด้วยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าแอดมินผู้อยู่เบื้องหลังมีทุนหนานะครับ AUTOMATEX นะครับยังได้รับการจัดลำดับคะแนนใน Alexa Rank นะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดในตอนนี้อยู่ที่ระดับคะแนน 210,687 นะครับคะแนนตรงนี้แสดงให้เห็นถึง traffic ในการเข้าออกเว็บไซต์นะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถือว่าเว็บไซต์เขามีความน่าเชื่อถือนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนสังเกตเห็นนะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า automatex.org นะครับ คือแค่ชื่อโดเมนเนี่ยก็ถือว่ากินขาดเลยนะครับ เพราะว่าลงท้ายด้วย org นะครับ โดยปกติเนี่ยแอดมิน HYIP นะครับ ถ้าเขาใช้ชื่อโดเมนแบบนี้นะครับ จะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการรันโปรเจกต์ของเขานะครับ แล้วก็ต้องมีทุนพอสมควรถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็พอจะ assume ได้ว่าเว็บไซต์นี้นะครับก็น่าจะรันได้ยาวนะครับ อันนี้คือจากสถิติที่ผ่านมานะครับ มันเป็นแบบนั้น เอาละครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ แอดมินคนนี้นะครับเขาก็พยายามจะรันเว็บไซต์นี้นะครับให้ค่อนข้างจะ Develop แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เนื่องจากในช่วงแรกนะครับเขาจะจำกัดเงินลงทุนขั้นสูงสุดด้วยนะครับ ให้ 1 คนเนี่ยสามารถลงทุนได้ไม่เกิน 500 ดอลลาร์ต่อคนนะครับ งั้นในตอนนี้เขาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ คือลงทุนได้สูงสุดนะครับไม่เกิน 700 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เพิ่มแผนการลงทุนแผนที่ 2 ออกมาด้วยนะครับ คือเขาจะมีอยู่ 3 แผนนะ แผน1จ่ายน้อยสุดนะครับ และแผน 2 ก็จะจ่ายมากขึ้น และแผน 3 จะจ่ายมากสุดนะครับ แต่ในแผน 3 นั้นนะครับยังไม่เปิดใช้งานในตอนนี้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูผลตอบแทนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากแผนแรกก่อนนะครับ แผนแรกเนี่ยชื่อว่า Light นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นผลตอบแทนแบบเงินคืนรายวันนะครับ เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนวันละ 1%นะครับเขาจะจ่ายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ จ่ายให้ทั้งหมด 10 วันทำการนะครับ ซึ่ง 10 วันทำการตรงนี้ถ้านับจริงๆ จะได้ประมาณ 14 วันนะครับ เพราะว่าเราต้องรวมเสาร์อาทิตย์ไปด้วย จะเทียบเท่ากับระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 1%ไปทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ รวมแล้วจะได้กำไรออกมา 10%แล้วก็จะได้รับเงินต้นนะครับคืนกลับมาในวันสุดท้ายอีก 100%นะครับ รวมแล้วก็จะเป็น ROI เท่ากับ 110%นั่นเองนะครับ แผนเนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าจะคืนทุนค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเพียง 10 วันทำการเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นสร้างกำไรระยะสั้นได้นะครับกับแผนนี้นะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเทอมสั้นด้วยนะครับคราวนี้นะครับเขาก็มีการ launch แผนการลงทุนแผนที่ 2 ออกมา ซึ่งจ่ายผลตอบแทนสูงกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือแผนที่2นะครับ จะเรียกว่า Standard นะครับ เป็นตัวแทนของหุ่นยนต์สีม่วงน้ำเงินตัวนี้นะครับ ผลตอบแทนนะครับก็จะดูสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจ่ายให้นะครับวันละ 6.5%โอ้โหทำไมมันสูงขนาดนั้นนะครับ แผน 1 ยังจ่ายแค่ 1%เองนะครับทำไมแผน 2 จ่ายถึง 6.5%อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเขาจ่ายแบบไม่คืนเงินต้นครับ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับจ่ายเยอะนะครับ เขาจะจ่าย 6.5%เนี่ยไปทั้งหมด 20 วันทำการนะครับ ก็คือจะนับแค่เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ รวมแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 4 สัปดาห์นั่นเองนะครับ กินระยะเวลาประมาณ 28 วันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ 6.5%แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผลตอบแทนรวมก็จะเท่ากับ 130%นะครับ เวลาคิดกำไรนะครับ เนื่องจากเขาไม่คืนเงินต้นนะครับ กำไรต้องหัก 100%ออกไปนะครับ ก็คือเท่ากับกำไร 30%นะครับ เป็นกำไรสุทธินะครับ ใน 20 วันทำการนั่นเองนะครับ ถือว่าผลตอบแทนก็สูงขึ้นนะครับ แล้วสภาพคล่องก็ค่อนข้างดีกว่าแผนแรกนะครับและในตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถลงทุนได้ใน 2 แผนนี้นะครับ คราวนี้ถ้าจะถามว่าแผนไหนน่าสนใจมากกว่ากันนะครับ แผน 1 หรือแผน2นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีจุดประสงค์ในการลงทุนแบบไหนนะครับ ถ้าต้องการลงทุนเพื่อให้คืนทุนไวที่สุดนะครับ ก็คงต้องเป็นแผนแรกครับ เพราะว่าเพื่อนๆคืนทุนภายใน 10 วันทำการนะครับ ได้ทั้งต้นทั้งดอกนะครับ ส่วนในแผน2เนี่ยแม้จะจ่ายผลตอบแทนสูงกว่าก็จริงนะครับ คือจ่ายถึงวันละ 6.5% แต่เขาจ่ายแบบไม่คืนเงินต้นนะครับ เพื่อนๆจะใช้เวลาในการเก็บทุนนะครับให้ถึง BEP เนี่ยประมาณ 16 วันทำการนะครับ ก็คือความเสี่ยงจะสูงกว่าแผนแรกนิดนึง แต่ก็มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนั่นเองนะครับ ถ้าต้องการคืนทุนไวก็แผนแรกนะครับ ถ้าต้องการผลตอบแทนสูงก็แผนที่2นะครับ คราวนี้สำหรับแผนที่3นะครับจะชื่อว่า Professional นะครับซึ่งเขายังไม่เปิดใช้บริการในตอนนี้นะครับแต่ในอนาคตอันใกล้ก็น่าจะมานะครับก็แสดงให้เห็นว่าในอนาคตนะครับโปรเจกต์นี้ก็น่าจะรันต่อไปได้อีกยาวๆนะครับก่อนที่จะ launch แผนนี้ออกมานะครับแผนนี้จ่ายผลตอบแทนนะครับ 5%ต่อวันนะครับเทอมการลงทุนยาวถึง30วันนะครับจ่ายแบบไม่คืนเงินต้นทำให้กำไรรวมเนี่ยจะออกมาสูงถึง 150% นะครับกำไรสุทธิก็คือหักทุน 100% ออกนะครับก็จะเหลือ 50% นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นแผนหนึ่งที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับแต่ใช้ระยะเวลาคืนทุนค่อนข้างจะช้านะครับแต่กำไรสูงนะครับซึ่งแผนนี้ก็จะมาในภายหลังก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับช่องทางในการลงทุนของที่นี่นะครับก็จะรองรับ Perfect Money Payeer นะครับซึ่งเป็นธนาคารออนไลน์นะครับลงทุนในหน่วย US ดอลลาร์นะครับสำหรับ crypto currency ก็รองรับ 3 สกุลครับได้แก่ Bitcoin Litecoin แล้วก็ Ethereum นะครับโดยการลงทุนที่นี่นะครับจะต้องระบุยอดลงทุนเป็นหน่วย US ดอลลาร์นะครับจะมีการแลกเปลี่ยนภายในนะครับซึ่งก็จะเป็นอัตราลอยตัวนะครับหรือเรียกว่า float rate นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะต้องรับความเสี่ยงของความผันผวนของ crypto currency ได้ด้วยนะครับคราวนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของ AUTOMATEX ตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับเลื่อนไปที่ใต้วิดีโอผมนะครับก็จะมีลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับกดคลิกไปที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับก็จะมาที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆกดสมัครได้นะครับที่ปุ่ม Sign up ที่อยู่ด้านบนทางนี้นะครับกดคลิกเข้าไปนะครับก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ Your login ตรงนี้นะครับก็ตั้ง username ขึ้นมาได้เลยนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษขอให้ไม่ซ้ำกับใครในระบบนะครับเลื่อนลงมาเป็น your name นะครับก็ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับส่วน password กับ confirm password ตรงนี้ให้ตั้งรหัสผ่านนะครับพิมพ์ให้เหมือนกันทั้ง2อันนะครับส่วนอีเมลกับ confirm email เนี่ยก็ให้พิมพ์อีเมลลงไปนะครับแนะนำให้ใช้ Gmail ในการสมัครนะครับพิมพ์ลงไป2ครั้งนะครับให้เหมือนกันนะครับส่วนข้างล่างนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวเลข3หลักนะครับพิมพ์ให้เหมือนกับที่เห็นนะครับอย่างกรณีนี้ก็จะเป็นตัวเลข635นะครับก็พิมพ์ลงไปนะครับแล้วก็ทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับก็จะให้กรอกรายละเอียดของเลขที่กระเป๋าสำหรับรับเงินตอนถอนนะครับซึ่งก็จะมี Perfect Money Payeer Bitcoin Litecoin Ethereum นะครับเลือกกรอกช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับที่เราใช้ลงทุนครับด้านล่างนะครับให้สังเกตตรง I agree with term นะครับตรงบล็อกตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายติ๊กอยู่นะครับเป็นจุดอยู่ข้างในนะครับแล้วก็กดปุ่ม sign up ข้างล่างนะครับการสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยอย่างง่ายดายครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนล็อกอินเข้าไปสู่ Member Area ด้วยกันนะครับ จะมาสาธิตขั้นตอนการใช้งานนะครับ ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูการใช้งานที่นี่นะครับก็อยู่ทางด้านบนนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ Account ก็คือหน้านี้นะครับ ส่วนปุ่ม Deposit Fund เนี่ยคือปุ่มฝากเงินครับ My Deposit เนี่ยก็คือไว้สำหรับดูยอดลงทุนที่เราฝากไปครับ ปุ่ม Withdraw นะครับคือถอนเงินนะครับ แล้วก็ History คือดูประวัติการฝากการถอนย้อนหลังนะครับ ส่วน Setting เนี่ยก็เอาไว้ตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวเลขที่กระเป๋าต่างๆนะครับทำได้ที่บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของยอดเงินคงเหลือนะครับ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับที่หน้าแดชบอร์ดนะครับแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้าผมจะมาแนะนำเนี่ย ผมเองก็ต้องลงทุนให้ดูก่อนเสมอนะครับ แล้วเนี่ยก็คือยอดลงทุนของผมนะครับเพื่อนๆจะเห็นตรงคำว่า invested นะครับ ผมมียอดลงทุนอยู่แล้วนะครับจำนวน 1,400 ดอลลาร์นะครับ คือผมลงทุนไปนะครับใน cycle ที่ 2 นั่นเองนะครับ ผมใส่เงินเข้าไปเนี่ย700 ดอลลาร์ต่อแผนนะครับ คือผมใช้maximum เลยเอางี้ดีกว่านะครับ เรียกว่าผมมั่นใจมากนะครับว่าเว็บไซต์นี้จะสามารถรันได้ดีนะครับอ่ะยอดลงทุนของผมก็สามารถดูได้ที่หน้า My Deposit เช่นกันนะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นแผนการลงทุนแต่ละแผนนะครับ อันนี้คือแผนแรกกับแผน2นะครับ เห็นไหมครับ แผนแรกนะครับ 1%ต่อวันนะครับ ผมลงทุนไปจำนวน 700 ดอลลาร์นะครับ แล้วอีกแผนหนึ่งนะครับ คือแผน Standard นะครับ 6.5%ต่อวัน ผมก็ลงทุนอีก 700 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถจะลงทุนแบบผมก็ได้นะครับ ถ้าอยากลงทุนเต็ม max นะครับเขาก็ให้ใส่สูงสุดได้แค่นี้นะครับ 700 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ และในอนาคตเขาก็น่าจะปรับเพดานตรงนี้สูงขึ้นให้ในเวลาต่อมานะครับแล้วต่อมาก็อาจจะมีแผน 3 มาให้เล่นนะครับ ซึ่งจ่ายผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะส่งเงินเข้ามาลงทุนนะครับ ผมก็ต้องขอแจ้งเตือนก่อนเลย ว่าการลงทุนในเว็บไซต์ HYIP นะครับมีความเสี่ยงครับ เพื่อนๆมีโอกาสจะขาดทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเจ้าของเว็บไซต์หรือแอดมินนะครับปิดเว็บไซต์วันไหนก็ตาม ซึ่งเราไม่ทราบนะครับ เงินลงทุนตรงนี้ต้องสามารถรับความเสี่ยงได้ 100%นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถลงทุนได้เลยนะครับ โดยการใส่เงินลงทุนนะครับให้มาตรงคำว่า deposit fund นะครับ จากนั้นก็มากดเลือกแผนการลงทุนที่ต้องการนะครับ ถ้าต้องการ 1%ต่อวันนะครับ ก็มากดเลือกแผน Lite นะครับหุ่นยนต์สีเหลืองครับ ถ้าต้องการ 6.5%ต่อวัน ก็มาเลือกหุ่นยนต์สีม่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคลิกเลือกแผนเสร็จนะครับ ด้านล่างก็ให้กดเลือกนะครับ Pay from Wallet นะครับ อันนี้สำหรับการส่งเงินลงทุนจากภายนอกเข้ามานะครับ ถ้าครั้งแรกก็ต้อง Pay from Wallet อยู่แล้วนะครับ ส่วน Pay from Balance เนี่ยหมายความว่าใช้ยอดเงินคงเหลือลงทุนนะครับ ก็จะอยู่ทางนี้นะครับอ่ะก็กดเลือก Pay from Wallet นะครับ จากนั้นช่องทางการลงทุนก็เลือกได้เลยนะครับ มี Perfect Money Payeer Bitcoin Litecoin Ethereum นะครับ สมมุติว่าเลือก Bitcoin นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ โดยระบุยอดเงินเป็น US ดอลลาร์ครับ สมมุติว่าลงทุน 700 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กด Open Deposit ครับ รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะฝากเงินเข้าไปเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมียอดเงินลงทุนเนี่ยอยู่แล้วในแผนนี้นะครับ แล้วก็ลงเต็ม max ไปแล้วจำนวน 700 ดอลลาร์ด้วยนะครับมันก็เลยโชว์หน้า Error ขึ้นมานะครับ โดยปกติถ้าเพื่อนๆกดฝากเงินเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอนี้ปรากฏขึ้นมานะครับที่ก็เป็น QR code สำหรับชำระเงินนะครับ เพื่อนๆก็แค่ส่ง bitcoin เข้าไปนะครับให้ได้ตามจำนวนที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ถ้าเวลาส่งจาก Exchange ก็อย่าลืมนะครับ บวกเผื่อค่า Network Fee ด้วยนะครับ เพื่อให้ถึงปลายทางเท่านี้พอดีนะครับ แล้วการส่งด้วย bitcoin เพื่อนๆต้องรอ confirm นิดนึงนะครับ ยอดจะไม่ได้เข้าทันทีนะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับจนยอดเข้าครับ เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นยอดเงินลงทุนนะครับปรากฏขึ้นมาในหน้า My Deposit แบบนี้นะครับจำนวน 700 ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนต่อวันไปเรื่อยๆนะครับในอัตราวันละ 6.5% 20 วันทำการนะครับก็จะจ่ายทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์จะหยุด 2 วันนะครับก็จะได้รับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้สำหรับการถอนเงินนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะ process การจ่ายนะครับอย่างรวดเร็วนะครับโดยปกติเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงหลังส่งคำสั่งถอนนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวการถอนสักนิดหนึ่งนะครับ ผมได้รับ e a r n i n g มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Bitcoin จำนวนเนี่ยนะครับ มีอยู่ 66.5 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามากดถอนกันสักครู่นะครับ การถอนนะครับจะทำผ่านคำสั่ง withdraw ตรงปุ่มนี้นะครับ หรือมากดตรง Bitcoin ก็ได้นะครับ ปุ่มที่เป็นเครื่องหมายลูกศรนะครับ ปุ่มขึ้นกับปุ่มลงนะครับ กดคลิกที่ปุ่มลงก็ได้นะครับ ได้ผลเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการส่งคำสั่งถอนนะครับ ก็มาเลือกช่องทางการถอนนะครับ ผมก็ระบุเป็น Bitcoin นะครับ จากนั้นก็ระบุยอดถอนนะครับ ผมต้องการถอน 66.5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กด withdraw ได้เลยครับ ก็จะมีหน้าสรุปปรากฏขึ้นมานะครับ เขาจะแจ้งว่า Bitcoin ที่เราจะได้รับจริงนะครับ ก็คือ 0.00678571 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้า Bitcoin ราคาต่ำนะครับ ก็จะได้จำนวน Bitcoin เยอะนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะตรึงเป็นจำนวนดอลลาร์ให้เราเลยนะครับอ่ะ คราวนี้ก็ confirm นะครับ กดคลิกเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น withdraw request has been successfully saved นะครับ ก็แค่รอให้ทางแอดมิน process จ่ายมานะครับ จะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอีเมลส่งมานะครับจาก automatex นะครับ แจ้งว่าได้ทำการส่ง Bitcoin ให้ผมนะครับ ในจำนวน 66.5 ดอลลาร์นะครับ จ่ายเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้าไปตรวจสอบนะครับ ที่ Trezor ก็พบว่ามีรายการล่าสุดส่งมาแล้วจริงๆนะครับ ของ automatex นะครับ จ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในจำนวนนี้ครับ 0.00678571 bitcoin นะครับ เทียบเท่ากับเงินไทยประมาณ 1,942 บาทนะครับ ซึ่งผมใช้เวลาในการรอนะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ เพราะว่าผมถอนเงินเนี่ยตอนเช้าตรู่นะครับ ประมาณตี 5:30ครับ แล้วเงินเข้าประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับมาตรฐานในการจ่ายเงินตอนถอนของที่นี่นะครับ ก็จะจ่ายแบบ manual นะครับ ระยะเวลาในการรอสูงสุดจะไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจ่ายออกมารวดเร็วกว่ามาตรฐานนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะลงทุนเนี่ย ก็ใช้เงินที่รับความเสี่ยงได้เข้ามาเล่นนะครับ จะได้เป็นการลงทุนที่ไม่เครียดจนเกินไปนักนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ Channel Piggy Things ของหมูหมูนะครับ ผมยังมีทั้ง Telegram Channel นะครับ มี Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีสำหรับวันนี้ผมก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ